คาบเรียนนี้นะครับเป็นคาบเรียนสุดท้ายของน้องๆทุกคนแล้วนะฮะแล้วก็เป็นคาบเรียนสุดท้ายของพี่เมื่อสิบปีที่แล้วเหมือนกันนะครับหรืออีกนัยหนึ่งนั่นก็คือนี่อาจเป็นวันสุดท้ายของการเป็นนักศึกษาของพวกคุณคุณจะไม่ได้โดดเรียนแล้วนะฮะ คุณจะไม่ได้ต้องลอกการบ้านเพื่อนแล้วนะครับ คุณจะไม่ได้เห็นเพื่อนสนิทข้างๆคุณทุกวันต่อไปแล้วนะฮะ ไม่ได้มีอาจารย์ที่คอยดูแลคุณเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้หลงรักเพื่อนนะฮะ ไม่ได้แอบรักใครนะครับ ไม่ได้กรี๊ดเด็กปีหนึ่งนะฮะ ไม่ได้เอาบัตรนักศึกษาไปลดค่าตัวหนังแล้วนะครับ หลังจากที่คุณนะครับเดินออกจากประตูบานนี้ไปนะครับทุกอย่างในชีวิตของคุณ มันกำลังจะเปลี่ยนไปนะครับ คุณจะไม่ใช่นักศึกษาอีกต่อไป แต่ผมอยากบอกว่า ในสายอาชีพนะครับ ถ้าคุณอยากเห็นตัวเองประสบความสำเร็จก้าวแรกที่คุณเดินพ้นประตูบานนี้ไป จงบอกตัวเองเสมอนะครับ จงเป็นนักศึกษาไปตลอดชีวิต อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ครับ ให้ทุกคนที่คุณจะเจอในชีวิตเป็นอาจารย์ของคุณนะครับ และนี่มันจะไม่ใช่แค่ประตูของห้องเฉลิมพระเกียรติชั้นหกแต่มันจะเป็นประตูที่พาคุณไปยังทุกที่ที่คุณฝันว่าคุณจะได้ไปขอบคุณครับ